เหมือนจะต้องเลี้ยงผัว
อันนี้ดวงเหมือนจะต้องเลี้ยงผัว
สวัสดีค่ะ สำหรับรอบนี้เราจะไปเที่ยวที่เสม็ดกัน สามวัน สองคืนค่ะ โดยเราออกเดินทางตั้งแต่ สิบนาฬิกานะคะ จากกรุงเทพมหานครค่ะ โดยเราจะขึ้นเรือที่ท่าเรือศรีบ้านเพนะคะ ก่อนที่เราจะซื้อตั๋วขึ้นเรือได้เราก็จะต้องทำการตรวจ เอ ที เค กันที่หน้างานเลยนะคะ ใครผ่านไม่ผ่านก็วัดกันตรงนี้ได้เลยค่ะ ส่วนนี้เป็นมาตรการต่างๆนะคะ รวมทั้งรอบเดินเรือไปกลับค่ะ เมื่อซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วเราก็ลงเรือค่ะ แล้วก็ข้ามฝั่งไปที่เสม็ดกัน ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบ นาทีได้นะคะ เราเดินทางมาถึงฝั่งเสม็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตที่ท่าเรือนะคะ จะเห็นว่าฝั่งขาออกคนจะค่อนข้างแน่นนะคะ เพราะว่าก่อนหน้าที่เราจะมาจะเป็นวันหยุดยาวนะคะ แต่ว่าขาเข้าคนจะไม่ค่อยเยอะมากค่ะ ช่วงที่รอเราจะได้กระดาษสีขาวจากเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็ระบุจำนวนคนค่ะว่ากรุ๊ปเรามาทั้งหมดกี่คน เพื่อไปชำระค่าเข้าชมอุทยานนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเดินทางเข้าไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะไปเจอกับพี่ๆวินสองแถวนั่นเองนะคะ
ไปไหนครับ กี่คนครับ
ห้าคนจ้ะ
เหมาไปสองร้อยห้าสิบบาทไป
ใกล้ๆใช่ไหมคะ
ใกล้ๆเดินไปนิดเดียวครับ
พี่ได้ตังค์ยัง
ยัง
<laughs> มาริบูไปทางไหนแม่ เลี้ยวขวา
สำหรับที่พักของเราในรอบนี้นะคะ เราพักที่มาริบูเสม็ดรีสอร์ทค่ะ เรามาเช็คอินประมาณบ่ายสามครึ่งนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศด้านหน้าของรีสอร์ทนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราทำรายการเช็คอินเรียบร้อย ก็จะได้รับเป็นกุญแจห้องเข้ามา ก็จะมีพี่ๆนะคะ มาช่วยขนกระเป๋าเข้าที่พักของเราค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นบรรยากาศของ feel บ้านสวนนะคะ แล้วก็เราได้เป็นห้องพักที่เป็นห้องแฝดติดกันค่ะ ซึ่งตอนนี้จะตกอยู่ที่คนละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อคืน ซึ่ง อ่า ก็ถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากๆ แล้วก็คุ้มค่ามากๆค่ะ ห้องสวย ห้องน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็ได้เป็นห้องแฝดติดกันค่ะ เปิดประตูทะลุหากันได้แบบนี้เลยนะคะ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เราจะอยู่กันแต่ห้องเหรอ
เราน่าจะ เราเปิดแอร์ไปแล้ว
ยี่สิบสองอ่ะ
เราไปดีกว่าโคตรเย็น
สองคนนี้เอาได้เอาเท่าที่ได้นั่นแหละ เอาอะไรแล้วก็เดี๋ยวเอาออก
แล้วก็เร่งเร่งให้สุดเลยนะเร่งความเย็น
พวกเรานี่เนาะ
หลังจากที่เดินทางมาเหนื่อยๆเราก็ต้องหาอะไรรองท้องกันก่อนนะคะ ซึ่งอาหารในมื้อแรกบนเกาะเสม็ดของเราก็คือส้มตำปูปลาร้า ราคาค่อนข้างแรงอยู่นะคะ แต่ว่าชื่อทริปของเราก็บอกแล้วค่ะว่าสุรุ่ยสุร่ายเราก็กินค่ะ เพราะว่าหิวค่ะ แล้วก็หลังจากที่กินส้มตำเสร็จเราก็ กินมาม่าต่อนะคะ
นี่ผมเหรอ
ก็เอาไป ไป เสียบบเสียบปลั๊กยาวๆ ตัวเองจะนั่งตรงนี้ก็ได้หรือนั่งนี่ก็ได้
แม่ทำอะไรอ่ะ
นั่งได้หลายนั่ง
หลังจากหาอะไรรองท้องกันเสร็จแล้วนะคะ พวกเราก็เตรียมตัวที่จะไปดินเนอร์กันค่ะ ซึ่งในแพ็กเกจที่เราซื้อไว้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทรวมที่พักจะมีฟรีอาหารเย็นนะคะ ซึ่งก็จะเป็นบุฟเฟ่หมูกระทะนั่นเอง สำหรับบรรยากาศช่วงเย็นก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับเวลาดินเนอร์ของเราก็จะเริ่มตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาค่ะ ส่วนอาหารเช้าเริ่มตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งจนถึง สิบโมงนะคะ ระหว่างที่รอดินเนอร์ของเราก็นั่งชมบรรยากาศริมทะเลไปก่อนนะคะ เมื่อถึงเวลานะคะเราก็ไม่รอช้าค่ะ ตักอาหารแล้วก็ลุยกันเลยค่ะ สำหรับบุฟเฟ่ต์หมูกระทะริมทะเลค่ะ
เขาบอกว่าอาเตงค่ะ หมูก็คือ วันนี้ทั้งวันมีแต่ข้าวเหนียว
ไปเนี่ยเวลาที่เป็นวิดีโออะอย่างเงี้ยสวย
ปกติใช่ไหมนะ
คืออาการนี้คือสู้ชีวิตมากเลย
พวกอื่นเขาดูชิวๆกันนะกินดูเรา
และพิเศษค่ะ หลังจากนี้เชิญรับชมโชว์พิเศษนะคะ จากทางร้านได้เลยค่ะ
ได้ทากันแดดมาไหม
สามปีนะฮะคุณลูกค้า จากทักษะในการดูกระบองไฟแล้วนะฮะยังต้องมีทักษะในการทนความร้อนด้วยนะครับผม เอาด้วยกระบองไฟด้วยโอ้โหสุดยอดแห่งทักษะครับผม้
โอ
ทั้งเอวทั้งแขนครับ ต้องมีความ balance นะฮะมี มีโยนโชว์ด้วย
โอ้
ถ่ายทันหรือเปล่าเอ่ยไม่ทันเดี๋ยวเรามีอีกนะฮะ ปั่นเข้าไปเลยครับผมปั่นเข้าไปเลย
โอ้
การที่หนึ่งก็ปั่นที่หนึ่งพวกเราสามหมดเลยโอ้โหสุดยอดมากครับ หมดหรือยังเลยยังไม่หมดใช่ไหม
โอ้
มากครับ โอ้โหเป็นภาพที่สวยงามอลังการและโรแมนติกสุดๆครับสำหรับฉากนี้ สุดยอดมากๆครับ
ใครกรีด
หลังจากดินเนอร์กันเสร็จนะคะ พวกเราก็เดินทางกลับห้องพักนะคะ แล้วก็ทำธุระส่วนตัวแล้วก็ใช้เวลาร่วมกันสำหรับทริปนี้นะคะ แน่นอนว่าเราก็จะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆ สนุกๆขำๆนะคะ เอาแค่พออรรถรสนะคะ ก่อนนอนก็พอค่ะ เพื่อที่จะให้หลับสนิท และเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้เราค่อยมาลุยกันต่อค่ะ
สี่สี่
สี่
ห้า ห้าห้าห้า
ใครจะแชร์ hotspot เครื่องนี้ให้แม่ได้ไหมเอ้ยไม่ต้อง
เดี๋ยวเอาเครื่องหนูเปิดเลยก็ได้ อุ๊ย
เอาอะ เรียกว่าเกมเลยเพราะว่า
คือยังไงวะ
เดี๋ยวเขาก็รู้หมดหรอกว่าเธอมีคู่ อยากอวดเหรอ
ไม่ให้รู้ก็รู้เลยให้รู้ไปเลย
อยากอวดเหรอ
อันนี้ได้แล้วหนึ่ง
ต้องใส่ แยกคือโจ๊กถ้าแม่มีตัวเนี้ยแม่ไปคู่กับเลขอะไรก็ได้ และตอนนี้ไพ่ในมือแม่ก็คือมีคู่ไหนไหมที่ส่งกันแล้วบวกกันแล้วเป็นสิบหกบวกสี่หรือจะมีสิบสิบ
โค้ดโค้ด
แหม่มแหม่มคิงคิง
เออ life coach life coach
อ่ะ อ่ะอุ้มเริ่มคิงได้เลย
เฮ้ยแต่ถ้าลงเนี้ยไม่ผิด
อ่ะอุ้มต้อง
นะ
ไม่โดนอะไรถ้าลงอันเนี้ย
ทิ้งไปหาพี่เธอ ก่อน อ่ะถ้าสมมุติว่าแม่มีสอง
แต่ลงเป็นรูปดีกว่า
เอ้ยแม่มีแปดแม่ก็เก็บเนี้ยไปคู่กันได้แล้วแม่ก็ทิ้งไปให้พี่มี่หนึ่งใบ
มีปะล่ะแม่
อ่า เออ แสดงว่าได้แล้วหนึ่งคู่จะจำไว้ อ่ะพี่อันนี้ ถ้ามีคิง
เก็บได้ปะ
ไม่ได้ข้าม <laughs> ความรอบ
รู้เลยว่ารออะไรเนี่ย
เออ
ถ้ามันเป็นพวกแจ็ค แจ็คคิงพวกเนี้ยเราเรานับเป็นหนึ่งแต้มปะไม่ไม่
แจ็คกับแจ็คคิงกับคิง
คิงกับคิง
คิงคิงคู่คิงแยกคู่แยก
อืม แต่ถ้านะตอนเนี้ยแม่มีแยะแม่เอาไปคู่กับเลขอะไรก็ได้ เพราะตอนนี้มันเป็นโต๊ะอ่ะ สองที่สองมา
มีแปดปะล่ะ
คิดเยอะนะเราอ่ะ
คู่อันนั้นคู่แจ็คน่ะ
ก็ได้ดิถ้างั้นอ่ะ
อ่ะก็จบแล้วเราเรา
ก็วางเลยนะ
เอาวางเลย
วางเลย
อ่ะถูกปะ
ไหนดูซิเก้าสิบเก้าสิบนี่
ก็นี่ไงมันก็คู่นี่ไงเนี่ยเนี่ย
อืม
ก็เก็บกิน
อ่ะถูกแล้ว
แบบนี้เรียกเก็บกินได้
อ๋อ
ก็เราเรียกกดเก็บ
อ๋อเก็บ
แล้ว
กิน
เก็บของที่เกินขึ้นมา
ถ้าสมมติฉันไม่เก็บอันนี้แต่ฉันเก็บอันนี้มาได้ปะหรือมันไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อจะต้องมีตัวนี้เหรออ๋อ
ไม่ได้ ใช่ ถ้ามีตัวนี้
อ๋อได้ฉันคู่ตัวนี้
พี่อันนี้ต้องเก็บของที่เกินมาก่อนถึงจะลงได้
โอเคชนะ
อ่าเก็บกินหรือไม่ก็จะเลือกเปิดก็ได้
เออ
อ่าแบกรอบวงยกเว้น
เชิญค่ะ
ตาแรกนะจ๊ะ คนละครึ่งแก้วจ้า
รวมๆแล้วคือสองแก้วแล้วเนี่ย
เอามาวางแล้วเหรอ
จบแล้ว
จบแล้ว
ชนะแล้ว
พี่อันนี่จบแล้ว นี่พี่อันนี่นางได้คู่แล้วไง
ยกค่ะ
ชนแก้วด้วยค่ะ
อายก
อาชนแก้วเราสี่คน
ชนแก้ว
หมดแล้ว
อาชนเออเป็นไง
พี่เฟิร์นอ่ะ มันก็แบบเอามาตัก ให้พี่เฟิร์นกดให้ไหมนั่งกดไป มันกดได้เลยอะรีโมท กดยังอ่ะ
จริงเหรอเต็มเลยเหรอ นี่ค่ะล่าสุดก็คือถ่ายรูปแล้วแล้วก็
เมมเต็ม
เมมเต็มแล้วเรียบร้อย โอ้ คู่นี้เป็นคู่ของคุณแม่แล้วก็น้องอุ้มค่ะสวย สวย
ดาราสาวท่านหนึ่ง
สวยมากอาหารหน้ามา
อ่ะได้ละ
จะหมุนกล้องไปข้างหลัง อันนี้ อันนี้ลง YouTube นะ
อ๋อเหรอ ลง YouTube
ลง YouTube ได้ได้แหละ
ได้อยู่แปลว่า ได้แหละ
หมุนลงทะเล
โอ้โห
โอ้โห
อันนี้เธอดู
ใช่ ได้ไปแล้วรูปเมื่อกี้
เอาแบบ ไม่แบวอะเอาแบบเซ็กซี่